มาเด้อค่ะพี่น้องมากินป่น
มากินป่นดักแด
ดักแด้ค่ะพี่น้อง
น้ำกันค่ะ แซ่บแซ่บนี่
จิ้งหรีดดักแด้ดักแด้
ดักแด้
ป่นดักแด้เอากินบางย่ายแซ่บบ่
จิ้งหรีด
เอาเลยเอาเลย
แซ่บหลายค่ะ
เอาเลยเออ แซ
อืม่
บแซ่บอืม
ป่นน้ำค่ะ
อืม
ป้าป๋า
ก็มีขนมจีน
อืม มามากินน้ำกันนะคะ
อ้าวเยอะๆ อืมจะเอ้ยแซ่บเนาะเป็นตาแซ่บเนาะยายเนาะ
อืม อืม
อืม
พรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์
อืมแซ่บอืม
กินกับไวน์แดงโอ้ยแซ่บ
อืม
แซ่บคักแซ่บหลาย
อืมเอาโยกให้เพิ่นแน่ๆโยกมาวันเกิดไผมื้อนี้
อืม วันเกิดน้องอีทค่ะ
วันเกิดน้องอีทนะคะหนึ่งคนสวยกำลังเดินสาย
ไอ้ อิด
อืม กับข้าวเยอะแยะค่ะพี่น้องกับข้าวเยอะแยะ
เปิดเตา
ต้นแก้ว
โอ้ตัวนี้
ชนแก้วเอาชนแก้วนี่
ตัวใหญ่ละ
มารุ่น
อืม ชนแก้วแน่น้องรุ่น
เอาเอาแห้งก่อนเอาเอาแห้งก่อน
อืม
อรุณศรีมาชนแก้วค่ะชนแก้ว
กับข้าวกำลังตามมาเอาชนแก้วคนแก้วหญิงอรุณศรีจ้า
เชียร์ค่ะ
โอ้ยเป็นแต่แสบเนาะ
ไอเอามาไม่จะแพบจะแพบ
เอาเอาเร็ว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 ยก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 อืม
แกนั่นน่ะ ฮะ
อืม
เอาจะแพบก่อน
อืม น่ะ
ยกมาแล้วอยู่บ้านแล้วสามแก้วสี่แก้วแล้ว
มันฝรั่งอ่ะ อ่ะ อืม อะไรนะ
ยกมาจากบ้านแล้วสามแก้วสี่แก้วแล้ว
เออ เป็นจะได้มื้อนี้อากาศดีเนาะหนาว
หนาว
มาเอามาสิตากล้องอ่ะตากล้องมาตา
อ้าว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 
อืมค่ะ
กล้องมากล้องมามาที่ถือให้
อ้าวชนแก้ว
ตากล้องมาชนแก้ว
เอาส้นก่อนส้นก่อนส้นก่อนส้นแก้วค่ะส้นแก้้วเออ
โอ้ ยโอ
ตากล้องคือมาส่วน
โอ้ยจะแสบเนาะอุ้ยน้ำลายเฮีย
ส่วน
เสร็จแล้วเออเนาะเออ
ตักเนาะ บานจุ้ยๆไปกินน้ำ
วันเกิดน้องสาวคนสวยค่ะวันนี้
บานจุ้ยๆเป็นกินน้ำ
sweden ด้วยค่ะพี่น้องอืม
บานจุ้ยๆเป็นกินน้ำนะคะ
อืมปาร์ตี้ปาร์ตี้ นิดนิดหน่อยหน่อยๆกินป่นดักแด้ข้าวเหนียว
อันนี้แซ่ ยังได้ อันนี้ ไปถอยเลย
ป่นดักแด้ข้าวเหนียว
อย่างก็ เอาอย่างอีบอ
ผัก ข้าวเหนียวข้าวปูน
เกี๊ยวแพง มันถามมันเป็นได้ อันนั้นนะ มันแคบ
กับข้าวเยอะแยะเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยูทูบเชียร์ยูทูบเชียร์
<laughs>